และเหมาะสมในการที่ได้อนุมัติในเรื่องดังกล่าวไปใช่ไหมท่าน
ขอ ขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ดีกว่าครับผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ แต่ว่า สิ่งที่ในขณะที่รักษาการ ในตอนนั้นที่ทำไป นะครับ เราทำด้วยเหตุและผล ด้วยเจตนาที่สุจริตจริงๆผมไม่มีอคติกับใคร นะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องมาเผชิญกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาญา หรือว่าวินัย เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาใช้ดุลพินิจ เป็นไปตามหลักของกฎหมายและข้อเท็จจริงซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาถึงบัดนี้เนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ที่ที่เราได้ ใช้ดุลพินิจและทำไป นะครับก็ยืนยันว่าไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่จะ ดีใจเสียใจอะไรแต่ว่ายังยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ดำเนินการไปตอนช่วงรักษาการเป็นเรื่องของการใช้ดุลพินิจตามข้อเท็จจริงและกฎหมาย นะครับ
เราถือว่า
ก็คงตอบได้แค่นี้ครับ
ถือถือว่าสมบูรณ์ทุกขั้นตอนแล้วใช่ไหมในการที่ให้ทางท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พ้นจากตำแหน่ง ถือว่า ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ในเรื่องของคดีอาญา
ตอนนี้ ตอนนี้กระบวนการขั้นตอนก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ ทุกมาตราที่บัญญัติไว้นะครับ จนกระทั่งถึงมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบวรรคหนึ่ง ที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พ้นราชการนับแต่วันออกราชการแล้วนะครับแต่ในเส้นทางหรือช่องทางที่ท่านรองจะใช้สิทธิ์ของท่านได้ก็คือศาลปกครองสูงสุดต่อไปได้อยู่ดีครับ และถ้าหากศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยเป็นเช่นไรก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้น นะครับตอนนี้มันเป็นแค่กระบวนการตามกฎหมายตำรวจ ที่ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือแค่แค่ส่วนที่ท่านจะไปใช้สิทธิ์ในการ ฟ้องร้องต่อศาลศาลปกครองสูงสุดต่อไป
การให้ออกไว้ก่อนนี่คือให้ออกไว้ชั่วคราวให้ออกไว้ก่อนแต่ในส่วนคณะกรรมการของท่านสราวุธนั่นคือให้ออกให้ออกเลยจากราชการเนี่ยตรงนั้นยังไม่ถึงขั้นตอนใช่ไหมท่าน
อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ผมคงจะตอบอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่คณะกรรมการวินัยร้ายแรงโดยท่านพลเอกสราวุธเนี่ย จะต้องทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานว่าการถูกกล่าวหา ว่าวินัยร้ายแรง มีพยานหลักฐานแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินการทางวินัย และก็มีดุลพินิจ พิจารณาว่าผิดวินัย ระดับไหน อาจจะวินัยไม่ผิดเลยก็ยุติวินัยไม่ร้ายแรงก็ดำเนินการตามมาตรฐานธรรมของวินัยไม่ร้ายแรงถ้าร้ายแรงก็มีปลดออกไล่ออกก็เป็นเรื่องการพิจารณาของคณะกรรมการซึ่งผมคงไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้ว
นั่นถือว่าเป็นดาบสองใช่ไหม
ไม่รู้ครับไม่มีดาบอะไรหรอก
แต่
มีแต่ผู้หมวดครับ
แต่หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยอนาคตสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะตอนนี้ถ้าพูดถึงไวๆนะในการที่รับแคนดิเดต
ครับ
ท่านก็เป็นหนึ่งในอาวุโสสูงสุด
ครับ
ตรงนี้ถือว่า พอที่จะ ทำให้ผู้ใหญ่สามารถพิจารณาได้ไหมหลังจากที่ท่านได้มีประสบการณ์ที่ผ่านมา
ท่านนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ที่มีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายตำรวจปีหกห้า ที่จะเสนอชื่อต่อคณะกรรมการกตล.ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอาวุโสเบอร์ไหน ก็สามารถที่จะถูกหยิบเสนอชื่อได้ทุกท่านอยู่แล้ว ผมเองก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าจะคิดว่าต้องถูกเสนอชื่อในฐานะอาวุโสอันดับหนึ่ง ไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ท่านจะพิจารณาจาก ประวัติผลงานความประพฤติ นะครับลำดับอาวุโสประกอบกัน ตามกฎหมายตำรวจ เป็นเป็นหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีครับ โอเคนะ
โอเคครับได้ครับ
ครับ ร้อนเลย
ท่านชมรอบที่สอง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมาก
ออนไลน์รายใหญ่ ซึ่งทางนี้ก็ได้มีการเปิดเผย